สำหรับการฝึกวันนี้ คือการฝึกการกำบังและการซ่อนพราง
โอ้ ฝึกอีกแล้วชายไม่ชอบเลยคำนี้ ชายก็ไม่ชอบเหมือนกัน โอ้ไอ้คำว่าฝึกเนี่ย น่าเบื่อจัด
ภารกิจของพลทหารใหม่มีเวลาห้านาที ในการกำบังและการซ่อนพราง พร้อมแล้วไปเลย
เฮ้ยเอาไงดีวะเดี๋ยวกูจะมาแล้วเนี่ย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ไปไป ไม่ได้กินผมหรอก ไทยก็ว่างั้น มาแล้วมาแล้ว
ยังหาไม่เจอเลยซ่อนพรางดีจริงๆ โอ้ยปวดเยี่ยวเยี่ยวแป๊บนึง
เฮ้ยฝนตกเปล่าวะ
ตกไหมตอนนี้วะ
หืมชื่นเลย
ฝนแปลกๆวะ
ทนหน่อยทนหน่อยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วช้า
สบายตัวเฮ้ยเด็กชุดนี้มันเก่งเว้ย ตั้งแถว หน้าไปโดนอะไรมาทำไมเปียกขนาดนั้นฮะ
ฝนตกครับครู
ตกซะเน่าเลยนะ ไปโดนอะไรมาทหาร
น่าจะฝนตกครับแต่มีกลิ่นแปลกๆครับ
อื้อหือ
ไอ้คำว่าฝึกเนี่ย น่าเบื่อจัด
แสดงว่าคำที่พวกคุณอยากได้ยินคือคำว่าวันนี้ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยใช่หรือไม่ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วหมดแถวต้อง เลิกแถว
ยิ้มกว้าง